สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของระบบแต้มกิลสำหรับแต้มกิลนั้นสามารถหาได้หลายวิธีนะครับโดยผมจะบอกวิธีที่สามารถหาแต้มกิลได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การส่งกูกูจะส่งได้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้น ชิ้นละ ยี่สิบห้า แต้ม รวมเป็นทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า แต้มครับ สอง ให้อาหารสัตว์เลี้ยงในส่วนทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม รวมเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ แต้ม สาม ตีแรคคูนเล็กในกิลจะตีได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้ม รวมเป็น หกร้อยยี่สิบห้า แต้ม โดยจะสุ่มเกิดในช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครึ่ง และการันตีเวลาเกิดตอน หกโมงห้าสิบ ครับ สี่ ตีแรคคูนใหญ่ในกิล ห้าร้อย แต้ม โดยแรคคูนใหญ่จะเกิดหลังจากตีแรคคูนเล็กทั้งหมดเสร็จในช่วงเวลา หกโมงห้าสิบ ห้า เต้นกิล หกร้อย แต้ม โดยเต้นกิลจะเปิดให้เต้นช่วงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ หก กิลวอลครับ ชนะจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย แต้ม แพ้ แปดร้อย แต้ม กิลวอลจะเปิดให้ลงทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่ง เจ็ด รถกิลจะได้แต้มสุ่มตามวัตถุดิบที่ส่งนะครับ โดยรถกิลสามารถเปลี่ยนคันได้ โดยจ่าย ห้าสิบ หอยลุงนะครับ เพื่อรีหาคันที่ได้แต้มสูง สำหรับข้อควรระวังของมันนะครับ ก็คือห้ามรีรถตอนที่ส่งของไปแล้วหนึ่งชิ้น เพราะจะทำให้เสียรถคันนั้นไปเลย แปด ครับ ช่วยเจ้าหญิงจากมังกร เป็นกิจกรรมของกิลจะให้เราโจมตีมังกรทั้งหมดสองครั้ง ครั้งแรกจะอยู่ในฐานกิลจะได้รับทั้งหมด หกร้อย แต้มนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปช่วยเจ้าหญิงเพื่อฆ่ามังกร จะได้รับอีก หกร้อย แต้ม กิจกรรมนี้จะเปิดทุกๆวันอังคาร หกโมงเย็นเป็นต้นไป ขึ้นอยู่กับหัวกิลครับ ผมจะมาสรุปแต้มที่ได้รับต่ำสุดในแต่ละวันให้นะครับ โดย หกร้อยยี่สิบห้า แต้มจะได้จากส่งกูกูครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แต้มจะได้จากส่งอาหารสัตว์เลี้ยงครับ ตีแรคคูนเล็กจะได้ หกร้อยยี่สิบห้า แต้ม ตีแรคคูนใหญ่จะได้ ห้าร้อย แต้ม รวมทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต้มครับ โดยจะมีกิจอื่นๆที่สามารถเพิ่มแต้มในแต่ละวันให้สูงขึ้นตามที่ได้บอกไว้ครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจในระบบแต้มกิลให้สามารถหาแต้มกิลได้ครบในแต่ละวันนะครับ สำหรับทริคและข้อมูลต่างๆ เราจะอัปเดตคลิปที่ช่องทุกสัปดาห์
หากเพื่อนๆอยากที่จะรู้ข้อมูลส่วนไหนของตัวเกม สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ เราจะหาข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดในการให้คำแนะนำ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง GameKui เป็นกำลังใจให้พวกเราป๊อกๆและผมเกลือทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ